วิธีใช้เครื่องมือสร้างการทดสอบ AB ทำอย่างไรใน Facebook ยกตัวอย่างจะโพสต์คลิปสั้นเร็วนะครับ เลือกคลิปที่จะโพสต์ เลือกเสร็จแตะที่ถัดไป ใส่คำอธิบายคลิปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมา แตะที่การทดสอบ AB จะทำให้คลิปเปิดการมองเห็นหรือมีประสิทธิภาพดีนะครับ กรณีถ้าเราต้องการทำเอง แต่การทดสอบหน้าปก เช่นปก A เลือกหน้าคลิปตรงนี้นะครับ ต่อไปปก B เลือกเครื่องหมายบวก แล้วเลือกปกในคลิปที่ต้องการแสดงให้คนเห็นนะครับ ก็จะเปรียบเทียบปก A และ B เรียบร้อย ต่อไปแตะบันทึก แล้วให้เราโพสต์ได้เลยนะครับ แต่กรณีถ้าต้องการให้ Facebook ทำให้เราอัตโนมัติ แตะที่การทดสอบ AB อัตโนมัติ ต่อไปแตะปุ่มเปิดใช้งานการทดสอบ AB อัตโนมัติ เสร็จแล้วแตะย้อนกลับให้เราโพสต์ได้เลยนะครับ ช่วยให้คลิปของเราเปิดการมองเห็นได้ดีมากขึ้น ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ